รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ท้าเที่ยวข้ามภาค ท้าเที่ยวข้ามภาค ถนนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นเส้นทางภูเก็ตสู่กระบี่นะครับราวๆยี่สิบกิโลเมตรก่อนที่จะเข้าตัวเมืองกระบี่เนี่ยเราก็จะพบกับถนนสวยแบบนี้นะครับ สองข้างทางนี้ก็จะเต็มไปด้วยของป่านะครับผมแล้วก็สีของถนนเนี่ยตัดกับต้นไม้นะมันทำให้ผมเนี่ยอยากจะลงมาถ่ายรูปจริงงั้นขอถ่ายรูปก่อนแล้วกัน ได้ละ กิจกรรมแรกครับที่ผมจะไปทำวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมพายเรือทางน้ำรูปแบบใหม่และกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากนะครับอย่างการพาย paddle board นะครับวันนี้เนี่ยผมก็นัดกับครูสอน paddle board ไว้เดี๋ยวรีบไปหาเขาดีกว่า ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณรามนะครับเป็นคนที่จะสอนเราเล่น paddle board ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ช่วยอธิบายให้หน่อยได้ไหมครับว่า
ครับ
paddle board เนี่ยมันเป็น กีฬาแบบไหน
กีฬา paddleboard มีต้นกำเนิดมาจากออสเตรเลีย
อืม
อ่ามีการประยุกต์มาจาก surfboard ในช่วง season ที่มันไม่มีคลื่นหรือมรสุมให้เราเล่น
อ่า
ใช่เป็นการประยุกต์ผสมผสานระหว่างแคนู
อ่าครับ
กับ surfboard โดยที่การเปลี่ยนจากการนั่งของแคนูมาเป็นการยืนบน surfboard เหมือนกันเราเล่นบอร์ดเป็น mix แล้วก็เขาก็เลยตั้งชื่อว่า
อืม
Stand Up Paddleboard
อ่า
อ่าตัวหรือตัวย่อบางประเทศเขาเรียกว่า เอช ยู พี นั่นแหละครับอ่า
เอสยู พี
เอช ยู พี หรือคำว่า SUP ประมาณนี้แต่ก็คือตัวเต็มมันก็คือ
อ่าครับผม
Stand Up Paddleboard
อ
ครับผมแล้วก็วันนี้ผมก็มาในนาม
ืม
Stand Up Paddleboard ของจังหวัดกระบี่
ครับผม
ครับ แล้วก็ในนามที่ เอช ยู พี กระบี่ทัวร์ครับ ก็คือชื่อเต็ม Stand Up Paddleboard ในกระบี่ของกระบี่ ทั่วกระบี่ราวกระบี่ครับ แล้วก็วันนี้เรามาตรงสัญลักษณ์ของจังหวัดกระบี่คือเขาขนาบน้ำ
ครับผม
ครับ แล้วก็ลานปูดำครับ แล้วก็จะเป็นป่าโกงกางที่สมบูรณ์ที่สุดของของจังหวัดกระบี่
สวยมากครับ
และก็ที่ใหญ่ที่สุดที่มีพื้นที่อนุรักษ์ของของอุทยานของจังหวัดกระบี่
ครับผม
อนุรักษ์ไว้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไปที่เขาขนาบน้ำครับ
ไปตรงนู้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุด mark point ที่เราจะทำการสอนกัน
ครับผม
ครับ ก็จะมีbackground เป็นเขาขนาบน้ำ location กำลังดีครับผม
โอ้สวยมาก
เดี๋ยวผมก็จะแนะนำอุปกรณ์มันจะมีอะไรบ้างครับ
ครับผม
step แรกขั้นพื้นฐานไม้พาย ครับผมเรามาทำความรู้จักไม้พายตัวนี้ไม้พายมันจะมีด้านเดียว มันไม่เหมือนคายักหรือแคนูอ่าจะมีด้านเดียว
อ๋อ
แล้วมันก็จะไม่ตรงซะทีเดียว เนี่ยเป็นการคิดค้นเขาเรียกว่าองศาของการพาย
ครับผม
ครับผมองศาของการยกไม้มันจะมีองศาของเขาครับ ในการใช้เนี่ยแหละ มันจะมีข้องงอตัวเนี้ยจะหันหาเรา อ่าแจ็คลองจับขึ้นมาก่อนนี่ตัวนี้ มันจะอยู่ลักษณะนี้ตอนเรายืนพายอ่าตอนเราใช้มันจะอยู่ลักษณะนี้
อ๋อ
มันจะไม่ได้หันเข้าหาเรา
อ่าครับ
อ่าหันออกไปด้านนอกครับ แล้วก็ความสูงของไม้พายมันจะแตกต่างกัน โอเค ของคุณแจ็คจะมี unlock ได้ตัวนี้ปรับความสูงความต่ำได้ใช่ครับ
อ๋อสามารถปรับได้นะครับ
ตัวนี้ความยาวที่เราใช้กัน เราจะใช้เนี่ยสุดปลายแขนของเราใช่วัดขึ้นไปเลยอ่า
ปลายแขนครับ ลองก่อน
ใช่ครับ แค่สุดแล้วล็อกไว้เยี่ยมใช่โอเค แค่นี้ ไม้พายไม่มีอะไรมากโอเคครับเราวางไว้ก่อน
ครับผม โอเค
โอเค ครับขั้นต่อไปก็จะเป็นกระดานครับ กระดานตัวนี้ หรือที่เขาเรียกว่าบอร์ด ภาษาไทยเราก็คือกระดานครับกระดานจะประกอบไปด้วย leg line ตัวนี้ safety
อืม
อ่าเป็น safety ขั้นพื้นฐานหากเราล่วงจากกระดานตัวนี้ลงไปในน้ำกระดานตัวนี้จะไม่วิ่งไปไกลจากเรา
อืม
ใช่เหมือนเขาจะไปปุ๊บอ่า เขาไปแต่เรายังมีตัวนี้อยู่เราดึงกลับมาได้
อ๋อ
แหมมันจะเป็น safety
แล้วมันจะช่วยให้เราลอยลอยไหมครับไอตัวนี้อย่างกระดานอย่างเงี้ย
กระดานลอยอยู่แล้วครับ
กระดานลอยอยู่แล้ว
ใช่แต่กระดานเนี่ยมันจะแตกต่างระหว่างไซส์
แล้วเขาจะ อ๋อครับ
เหมือนอ่ะมันจะมีนี่ตัวนี้ไซส์ใหญ่กว่าก็จะเป็นผู้เล่นที่ ตัวรูปร่างใหญ่กว่า
ตัวใหญ่ อ๋อครับ
ตัวนี้มันจะปราดเปรียวกว่ารูปร่างก็จะเล็กกว่าจะอยู่ที่ระดับไซส์ของผู้เล่น ครับ โอเคกระดานก็จะมี leg line ในขั้นแรกนะครับ safety แล้วก็ต่อไปก็คือกระดานเปล่าๆครับผมจะมีกระดานเปล่าๆกระดานเปล่าๆนี่ก็จะประกอบด้วยตัวนี้ hand hold หรือมือจับในการ carry ในการเคลื่อนย้ายนะครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ
ในการเคลื่อนย้ายไปที่ต่างๆสามารถเดินได้เป็นกิโลมันไม่มีน้ำหนักบ้างอ่ะคุณแจ็คลองดู
อ๋อ ลองครับ
อ่าด้านนี้ ครับ
เห็นใหญ่ๆคุณผู้ชมไม่หนักนะครับสบายมาก
ใช่ โอเคคลิกด้านนี้ ครับอีกด้านหนึ่งนี่แหละส่วนประกอบอีกด้านหนึ่งคือเป็นฟินครับฟินตัวนี้ใช่
อ๋อ เรียกว่าฟินนะครับ ฟินไปเลย
เขาฟินไม่ใช่ไม่ใช่ฟินเวอร์นะอ่าไม่ใช่ฟินเวอร์ตัวนี้ฟินที่เหมือนกับเนี่ยฟินของของฉลามหรือของโลมาในใช้ในการ control ในการเลี้ยว ในการตัดน้ำไม่ให้ตูดเราส่ายตอนเราพายอ่ะอ่ามันต้องมีตัวเหมือนหางเสือเรือเหมือนกันอ่ามันต้องมีถ้าไม่มีเราเราจะ ส่ายง่าย เพราะแรงที่เราพายตอนเราพายมันจะไม่เท่ากันทั้งสองด้านอ่าตัวนี้จะคอยช่วยบังคับในการเลี้ยว
ใช่ครับไม่เท่ากัน
โอเค ขั้นตอนต่อไปจะให้คุณแจ็คเริ่ม ที่จะลอง
เริ่ม
สัมผัสเขาดูโอเคของคุณแจ็คผมผมไม่ได้พูดว่าตัวใหญ่นะแต่เอาไซส์ใหญ่ดีกว่าอ่า
เอาไซส์ใหญ่ดีกว่า ช่วงนี้อ้วนนะคุณผู้ชมใช่
โอเคครับตัวนี้
แต่กลับไปนี้ต้องไปฟิตด้วยนะฟิตร่างกาย
นี้ ไม้พายประจำอาวุธอาวุธประจำกาย
นี่นะครับ
ครับผม
ยืดให้สุดมือนะครับก็จะ
ครับตัวนี้
ใส่ต่อ
จะเป็น leg line
ใส่ตรงไหนครับ
เป็น leg line ขาซ้ายหรือขาขวาก็ได้ตามที่ถนัดโอเคครับเขาจะคลิป
อ๋อ ครับผม
ตรงข้อเท้า นี่แค่หลวมไม่ต้องแน่น แต่ให้เดือยด้านหลังอยู่ด้านหลังโอเคครับตรงนี้จะมีหน้า กับหลัง
ตรงนี้หน้านี้หลังนะครับ
ใช่ครับคือด้านหลังจะมีฟิน โอเค
อ่า สังเกตนะครับว่าถ้าด้านหลังเนี่ยจะเป็นฟินนะครับ
ด้านหลังจะมีฟินครับด้านหน้าจะไม่มี โอเคคราวนี้ก่อนที่เราเล่น เราต้องลงไปในน้ำ
ครับ
แค่ระดับเข่าประมาณนั้น
เข่านะครับ
เพราะว่าเราต้องรักษาฟินไว้โอเคคุณเจ๊กลองดู
ได้ครับ
ยกไปแล้วก็ ลองเล่นดู พลิกขึ้นมาใช่ครับ ต้อง เยี่ยม
ไปครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ท่าเรือ พี พี ทัวร์นะครับผม เดี๋ยวให้คุณพี่เขาเนี่ยแนะนำหน่อยละกันว่าวันนี้เขาจะพาเราไปทัวร์ที่ไหนบ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่อน้องยุ้ยนะคะ
ก็ ครับผม
วันนี้อ่าวันนี้นะคะทัวร์ที่เราจะไปก็จะเป็นทัวร์สี่เกาะทะเลแหวกนะคะ
ครับผม
มีจุดไหนบ้างวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปหาดถ้ำพระนาง ไปสักการะศาลพระนางเป็นศาลศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะคะ
อืมครับผม
หลังจากนั้นแล้วก็เราจะไปกันอ่าทะเลแหวกเป็นไฮไลท์ของโปรแกรมนะคะ ดำน้ำอ่าที่บริเวณแถวเกาะไก่ถ่ายรูปเกาะปอดะค่ะ แล้วก็อาจะมีถ่ายรูปบริเวณนั้น sightseeing กันก่อนเล็กน้อย ชมบรรยากาศความงามของที่นี่กันก่อนนะคะ
ก็ถือว่าวันเดียวเนี่ยสามารถเที่ยวได้หมดเลย
ใช่ค่ะสำหรับอ่าทัวร์ของเราที่นี่นะคะจะมีหลักๆก็คือจะเป็นสามโปรแกรมทัวร์แรกจะเป็นทัวร์ครึ่งวันสั้นๆนะคะจะเป็นทัวร์สี่เกาะทะเลแหวกทัวร์ที่สองจะเป็นทัวร์หมู่เกาะห้องเป็นทัวร์ของการพักผ่อนอ่าหย่อนใจตามอัธยาศัยนะคะโปรแกรมที่เราไปพักผ่อนที่หาดค่อนข้างนานนิดนึงประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงชมความงามของหมู่เกาะห้องเพราะว่าที่นั่นเนี่ยจะมีหาดทรายค่อนข้างขาวสะอาดนะคะแล้วก็น้ำทะเลเป็นสีเขียว
โอ้น่าไปมาก
ใช่ ได้รับอ่าสมญาเป็นหาดห้าดาว
ๆห้าดาวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะของกระบี่เลย
แสดงว่าต้องอร่อยเหมือนไก่ย่างห้าดาว
อ่าประมาณนั้นเลยค่ะอาจจะเป็นหกดาวครึ่งด้วยซ้ำเลย <laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ทัวร์สุดท้ายจะเป็นทัวร์เต็มวันนะคะในส่วนของทัวร์หมู่เกาะพีพีใช่ค่ะเดินทางจากนี้ไปใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีนะคะ
ก็เต็มวันเลย ห้าทีก็สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ต้องการที่จะมาทัวร์วันเดียวจบนะครับทัวร์สี่เกาะหรือไปชมทะเลแหวกก็สามารถที่จะมาติดต่อได้ที่ พี พี ทัวร์นะครับที่นี่เลยเดี๋ยวเราขึ้นเรือดีกว่า ไปครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เกาะปอดาแล้วครับต้องบอกนะว่าเกาะปอดาเนี่ยเขามีจุดเด่นอยู่ตรงที่การที่ได้มานอนพักผ่อนนะครับแล้วก็มานอนอาบแดดนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นน้ำนะก็นี่เลยนะครับเขียวมรกตสวยงามมากเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างครับไป หลังจากที่เราได้ชม ความสวยงามของเกาะปอดาไปแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปทะเลแหวกนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบแล้วเพราะว่าบ่ายสามโมงสิบห้าเนี่ยทะเลแหวกจะออกแล้วไปครับเร็ว ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปดูทะเลแหวกนะครับรีบดีกว่าเพราะว่า เรือเนี่ยจอดได้ไม่นานนะเพราะว่าตรงนี้เป็นโขดหินหมดเลย ต้องใช้เวลา ถ้าใครอยากจะมาครับก็ควรจะเป็นเรือแบบนี้ดีกว่าเรือสปีดโบ๊ทอาจจะเข้าได้ไม่นานไป ตอนนี้เราก็ได้ดูทะเลแหวกสมใจแล้วเดี๋ยวเราไปเกาะสุดท้ายดีกว่าไปดำน้ำดูปะการังกันดีกว่าครับไป ก็คุณผู้ชมครับตอนนี้ฝนเริ่มตกกันแล้วเราขึ้นฝั่งกันดีกว่าครับ ไป
ตื่นเช้ามาในบรรยากาศของจังหวัดกระบี่นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาออกมาเดินชมบ้านเมืองนะครับ แล้วก็บ้านเมืองตอนนี้ก็อาจจะยังไม่เปิดนะครับเพราะว่า อาจจะยังนอนอยู่ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ท่าเรือเจ้าฟ้าครับเรากำลังจะไปบ้านเกาะกลางกันเดี๋ยวไปดูว่าที่บ้านเกาะกลางเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปครับแต่จากนี้เราจะขึ้นเรือไปอีกประมาณสิบ สิบนาทีประมาณนั้นแหละครับไป ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หาดแล้วดูสิครับคุณผู้ชมว่าน้ำมันลดลงแบบ เห็นแต่หาดทรายนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นนะครับไปดูว่าเขาเก็บหอยกันยังไงแล้วเดี๋ยวผมเนี่ย จะลองเก็บหอยดูไป ได้แล้วครับ ตอนนี้เราก็เก็บหอยเสร็จแล้วนะครับได้ประมาณยี่สิบกว่าตัวเลยนู่นป้าเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันข้างในดีกว่าไป หลังจากที่เราไปเก็บหอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ก่อนที่ไปบ้าผ้าบาเต้นะครับเดี๋ยวเราก็มารับประทาน อาหารฉบับชาวบ้านหน่อยแล้วกันนี่เขาเล่นเปตองด้วยนะครับ แหละต้องแบบนี้คุณผู้ชม นั่งทาน กาแฟนั่งทานชานะฮะกับบรรยากาศชาวบ้านชาวบ้านแบบนี้ เดี๋ยวมีข้าวหมกไก่ด้วยลองกินข้าวดีกว่าบรรยากาศก็ดู เงียบๆนะครับมีเสียงชาวบ้านกำลังคุยกันจิ๊บจิ๊บจิ๊บนู่นครับตรงนู้นก็มี ควายนะครับแล้วก็ สนุกสนานกับการเล่นเปตองนะเดี๋ยวผมขอรับประทานอาหารก่อนแล้วกันแล้วเราไปต่อที่การทำผ้าบาเต้ มาถึงแล้วนะครับกลุ่มแม่บ้านผลิตผ้าบาเต้เดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่าว่าเขาจะมีอะไรให้เราได้แบบลองทำดูไหมโอเคครับไป หลังจากที่เราไปทำกิจกรรมที่หมู่บ้านเกาะกลางน้ำมาเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ผมก็มารับประทานอาหารที่บ้านมะหญิงนะครับซึ่งก็บอกว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารที่ทำอาหารอร่อยมากคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปรับประทานอาหารแล้วเราก็ปิดทริปที่นี่แล้วกันโอเคไปดีกว่าครับ มาแล้วครับสำหรับอาหารมื้อนี้นะครับโอ้โหดูแต่ละอย่างนี่แบบใหญ่มากๆเดี๋ยวลองชิมหน่อยแล้วกันครับผมเอาเป็นปลาแล้วกันนะครับ เพราะว่าปลาเนี่ยดูท่าทางจะใหญ่ที่สุดนะครับ นี่ ก็ชิมนะครับ มันบอกว่ามัน ฟินมากๆคุณผู้ชมอร่อยมากๆแล้วเนื้อปลานี่นุ่มมาก
จบทริปของจังหวัดกระบี่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็มีความสุขมากๆที่ได้มารับประทานอาหารบ้านมะหญิงนะครับผม และสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอท้าคนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคอีสานนะครับ ให้มาท่องเที่ยวที่จังหวัดกระบี่ภาคใต้นะครับผมมาทำกิจกรรมตามที่ผมทำมาวันนี้ครับหนึ่งเลยพายเรือ paddle board นะครับผมไปกับเขาขนาดน้ำนะครับผมถ่ายรูปเซลฟี่มาสองนะครับผมไปทัวร์เกาะสี่เกาะของจังหวัดกระบี่นะครับสามนะครับผมนั่งเรือมาที่บ้านเกาะกลางนะครับ มาทำกิจกรรมเก็บหอยหวานนะครับผมแล้วถ่ายรูปเซลฟี่กับหอยหวานมาเลยว่าคุณเก็บได้แล้วสี่นะครับเข้าไปทำกิจกรรมสุดท้ายเลยก็คือ การทำผ้าปาเต้นะครับไประบายสีแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่มาแล้วกัน ทีมงานนะครับจะจับรางวัลสำหรับภาพที่โดนใจที่สุดนะครับ รับไปเลยครับกับส่วนลดอาหารเซตนี้นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองรางวัลนะครับ พร้อมบริการเรือไปกลับที่ร้านนะครับ ฟรีอีกด้วย
วันนี้ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมากนะครับ ที่ทำให้ผมได้มาทำกิจกรรมท้าเที่ยวข้ามภาคที่จังหวัดกระบี่ภาคใต้ของเรานี่เองครับ และนี่ก็เป็นทริปเดินทางของรายการ Thailand Diary นะครับ ก็ไปได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่ยังไม่ได้ดูเทปก่อนๆนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูเทปและติดตามได้ที่เพจ Thailand Diary นะครับผม แล้วเราเจอกันกับทริปท้าเที่ยวข้ามภาคครับ เดินทางไปพร้อมกับผม Thailand Diary
สวัสดีครับชาวโซเชียลครับ ผมฮัสดินครับ ชื่อเล่นชื่อเบนนะครับ ผมคนอุดรครับ ตอนนี้ผมเอ้ยมาอยู่ไฮนามาเบิงเขาอยู่ทงครับโอ้ยดีไหมครับงามบ่ครับ ผมเขา ผมอยากจะท้าครับ อยากจะท้าคนเมืองกรุง คนเตะ คนเหนือ แล้วคนภาคกลาง เอ้ยบ่แมนคนภาคตะวันออก จะจะท้าอีหลีครับ มาเที่ยวบ้านผมครับ อุดรธานีครับ อุดรโอ้ยสาวนี่งามงามอีหลี ผมอยากขอท้าทามากว่า เมืองอุดรอ่ะ เป็นเมืองที่สวยงาม มีทะเลบัวแดง แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์สมัยโบราณครับอุ้ยเป็นพันๆปีครับบ้านเชียงครับ อยากจะขอท้า คนกลาง คนภาคกลางครับ คนภาคเหนือ ผมขอฝากอุดรครับ บ้านผมผมขอท้า ท้าอีหลีนะครับ ขอท้าอีหลี ว่าจะเจ๋งซ้ำเดผมไปละผมไปเบิ่งไฮหน้าผมครับ